แล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา
เพลงยังไม่หายเศร้าเลยอะวี พวกเราต้องทำอะไรสักอย่าง เราจะปล่อยให้เวลาเยียวยาเพลงอย่างเดียวไม่ได้ ปลาอยากให้เพลงยิ้มอะวี
จะทำให้คนอื่นยิ้มแต่ตัวเองทำหน้าจ่อยเนี่ยนะ
ก็ยังไม่มีเรื่องอยากให้ยิ้มนี่
ถ้าอย่างนั้น ปลาก็ต้องคิดเรื่องที่ทำให้ปลามีความสุขดูดิ
เช่น
สมมุตินะสมมุติ ถ้ามีใครสักคนเนี่ย ชอบปลา แล้วปลาก็รู้จักเขามานานแล้ว แต่ เขาเพิ่งรู้ว่าเขาน่าจะชอบปลา ปลาจะรู้สึกไงอะ
ก็ ขึ้นอยู่กับว่า ปลารู้สึกดีๆกับเขาหรือเปล่า แล้วคนที่วีสมมุติเนี่ยเป็นยังไงหรอ
ก็เป็นคนอารมณ์ดี จริงใจไม่ไก่กา ส่วนหน้าตาโอเค ตัวสูงสูง
อืม
อืม ผมยุ่งๆแล้วก็
อืม ถ้าคนคนนั้นใส่แว่น คือวีเลยนะ
<laughs> ก็ก็แค่สมมุติน่ะ อ่า แล้ว แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันจะทำให้ปลามีความสุขได้ปะ
อืม ก็
นิ่ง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 
บ้า
แน่ อะไรจ้าอะไร อะไรกันสองคนนี้
อ้าว
หน้ามีเลือดฝาดด้วย
เราเจอตั้งนานแล้ว เอ๊ะ นี่แอบกิ๊กกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไร กิ๊กเกิกอะไรเราก็แค่คุยกันว่า อยากทำให้เพลงยิ้มได้ก็แค่นั้นเองอะไรคิดมากเนี่ย
เหรอ
อุ้ย
เรื่องกล้วยกล้วย ก็แค่ต้องทำให้เพลงพิณขำ
อืมจัดไป ไอ้เรื่องทำตลกเนี่ยนะมันอยู่ทุกอนูในสายเลือด
โอ้
พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ พ่อแม่พี่น้องของฉันเนี่ยอยู่ในคาเฟ่
เป็นตลก
เป็นเด็กเสิร์ฟ
โอ้ ไปเลย
พอพอละ
เป็นมุก
พอละ
เป็นมุก
งั้นพวกเรามาทำให้เพลงยิ้มกันดีกว่า คิดวิธีหาวิธีกัน
เออ
เล่นมุกกันเล่นมุกอะไรดิสมหัวมาเลย นึกออกแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้เร็วดีวะมะละกอ
เพลง อันแน่ อะไรหรอ
ก็โต๊ะหมู่ไง เออเอางี้เอางี้งี้ เรามาแจ้งความกันเลยดีกว่า
เออแจ้งความ
อุ๊ยรับแจ้งความด้วยเหรอคะ
รับครับ
ไปขอแจ้งความหน่อยแล้วกัน
ได้เลยคดีอะไรว่ามา
ทำร้ายร่างกายอะค่ะ คือเมื่อวานนะสิคะ เล่นหนูซะเลือดโชกเลย
แกไปมีเรื่องกับใครมานักเลงเหรอ
เปล่าหมาหน้าปากซอย มันนับอย่างเงี้ย
เออมามาถึง เฮ้ยไงวะไม่ขำอ่ะเอาไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่หายอย่าท้อ เราจัดไปอีกหนึ่งมุก
โอเคเดี๋ยวแน่นะ
เป็นอะไรอะวี
สงสารขวานเนี่ย
สงสารขวานทำไมขวานเป็นอะไรเหรอวี
ก็ขวานไม่สบายอ่ะ มันชอบจาม อาจารย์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 
อาจารย์
ไม่ขำ ขำไง ไหนบอกว่าขำอ่ะ
เฮ้ย เพลงยิ้มแล้ว
ยิ้มด้วย แอ แอปนี้ยะที่ไหนได้ก็ขำมุกขวานจาม
เก่งมาก
เปล่าอ่ะมุกแป๊ก
ไม่น่าเล่นนะ
แต่ที่เพลงยิ้มออกอ่ะ ก็เพราะเพลงดีใจ ที่มีทุกคนที่รักเพลง ไม่ทิ้งเพลง แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพลงเสมอ
ถ้าอย่างนั้น เพลงสัญญากับพวกเราได้ไหมว่าเพลงจะเศร้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ให้น้อยที่สุดสัญญา
เอ้า
สัญญาสัญญาสัญญา
เสียงเขาแล้วนะ
เพลงเพลงไปไหนอะเพลง เดี๋ยวก่อนดิเพลง
เพิ่งสัญญากันอยู่แบบแบบว่าจะไม่เศร้าอ่ะ
เพลง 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 ฉันขอโทษ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเพลง
เหมือนเดิมแบบไหนล่ะคะ เป็นแฟนกันปลอมๆ หรือว่าแกล้งเป็นแฟนกันจริงๆ คุณต้องการอะไรอีก หยุดทำร้ายจิตใจเพลงได้แล้ว
ไม่มีเธอแล้วฉันจะอยู่ยังไง
ไม่รู้สิคะ เพราะถึงไม่มีคุณ เพลงก็อยู่ได้
ไม่ เธออยู่ไม่ได้หรอก ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอยังรักฉัน
เพลงจะรักคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณทำร้ายจิตใจเพลงขนาดนี้ เรื่องของเรามันจบลงแล้วล่ะ ถ้าคุณสงสารเพลง อย่ามายุ่งกับเพลงอีก เพลงขอร้องนะคะ อย่ามาเจอกันอีก
เพลง
กลับไปได้แล้วค่ะ
เพลง
เพลงบอกให้คุณกลับไปได้แล้ว
แหวนวงเนี้ย มีความหมายกับฉันมาก ฉันอยากฝากให้เธอเก็บเอาไว้ ว่าครั้งหนึ่ง เคยมีผู้ชายที่รักเธอมากที่สุด แล้วเธอคือผู้หญิงคนสุดท้ายที่เขารัก
คุณศาสตร์คะ
พวกเธอดูแลเพลงพิณแทนฉันด้วยนะ
แน่อยู่แล้วล่ะครับ มันเป็นหน้าที่ของพวกเรานะ
โชคดีนะคะคุณศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณศาสตร์ เพลงไม่เคยรักคุณ เพลงไม่เคยรักคุณ เพลงไม่เคยรักคุณ
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่ง ถ้าแซ่บก็ออกมาเซอ